เกมนี้จะมี request ให้ทำนะครับ ตามบอร์ดก็ต้องเลือกทำไม่ใช่เลือกทำสิทำทั้งหมด เพื่ออัพค่าความสัมพันธ์ของหมู่บ้าน 12 บาทแล้ว เอ้ยเดี๋ยวฝากของก่อน ตึงตึงตึง นี่ 01 เจ้า ลาน่ามาละ สวัสดีตอนเช้าเป็นไงบ้าง เช้านี้ เดินมาละ ชิปเปอร์ นิวโฮม ฟูจิทำงานอยู่ด้านนอกนะ แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือด้วยนะครับ But now you not อ๋อ เขาบอกว่าไม่สามารถไปที่ Kindergarten ได้แล้ว so we can make use for you here เพราะฉะนั้นนายอยู่ที่นี่ไปเถอะ ขอให้โชคดี วันนี้ก็เดินทั่วทั้ง เขาเรียกเดินสำรวจไปเลยนะฮะ Work the Hamlet you will gonna keep your eye on the board อ๋อ ถ้าจะทำงานให้กับหมู่บ้านนะ ให้ดูในบอร์ด ใน เพราะว่าผู้คนในหมู่บ้านเนี่ย มักจะมี request มาเสมอนะ นายสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ ถ้านายก็คือนายสามารถยื่นมือไปช่วยเหลือพวกเขาได้นั่นแหละ เพราะว่าผู้คนต่างต้องการความช่วยเหลือ ตลอด บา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  ลาน่าจะช่วยออก บางอย่างก็เมาส์นะฮะ พูดไป แต่ว่าถ้านายไม่สนใจก็ได้นะอ๋อเหรอ แต่ถ้านายอยากให้หมู่บ้านเติบโตขึ้น นายก็ต้องช่วยพวกเขา ฉันก็หวังว่านายจะ ก็ เขาเรียกอะไร first impression อ่ะ ก็คือ เริ่มต้นให้ดีแล้วกัน ก็แน่นอน นายรู้ไหม มันจะดูแย่นะ ถ้านายขี้เกียจตลอดวันอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของนายให้ดีล่ะ ในแต่ละวัน <coughs> พวกเราจะ จัดการ request ทุกอันนะครับคือคำขอทุกอันเนี่ย ไม่ว่ามันจะลอง ไม่ว่ามันจะลองอะไร ไม่ว่ามันจะยาวนานขนาดไหนก็ตาม มาดูกัน quest จะมี 3 แบบนะครับ อย่างแรกเนี่ย มันจะมีคำว่าทุกคนดูตรงสีนะครับ แล้วก็ดูตรงตัวหนังสือ ตรงนี้จะเห็นว่า fog นะครับ แล้วก็ maintenance แล้วก็ con อะไรเนี่ย conflict หรือเปล่า fog เนี่ยก็คือเป็นการเก็บเกี่ยวของนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ใน กล่อง fog ของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาต้องการ อะไรเนี่ย glass นะครับ glass ต้องการแก้วนะครับ 4 ชิ้นใส่ใน fog box นะครับของหมู่บ้าน ส่วน maintenance เนี่ยให้ไปซ่อมนะครับRiverway Detective เดียใช่ไหม deactive activate นายสามารถ ไปยังที่นั่นไปยังเบนนะครับ เพื่อ reactive ได้ อ๋อ มันมีสะพาน มันหยุดทำงานไปนะครับ ไปแก้ไข ส่วนไอเนี้ย conflict เนี่ย มันคือการ มีรูทนะครับ พวกรากไม้เนี่ย เติบโตที่เบลโรนะครับ ให้ไปตัดพวกมันซะ โอเค ได้เลย เอาอะไรก่อนนะ แก้ว ตอนนี้ quest คือไปหาลาน่านะครับ ไป เดี๋ยวอ้าว โอ้อะไรเนี่ย อ๋อ มันวิ่งได้นี่ใช่ไหมนี่กด S ค้างนะครับ เอ้ย กด X ค้าง เป็นการวิ่งนั่นเอง เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแป๊บนึง ช่วงแรกๆต้องฟาร์มของเยอะฮะ วิ่ง ชืบ ทางนี้ ลาน่านี่ไง นี่ไงตรงเนี้ยที่สะพานมันปิด อ่ะแย่แล้วฉันลืมไปเลยว่าสะพาน มันตัดไปแล้วอะ เราสามารถซ่อมมันได้นะ ตาม request board นะครับ อ๋อทุกอย่าง อะไรเนี่ย บอกให้ทำให้แก้ไขสิ่งเหล่านี้ด้วย ฉัน I gonna plan out your day ให้ เดี๋ยวนะผมขอจัดการนี้ก่อน 3 ครั้งไหมฮะ โอ้ย หนืดนะครับ เห็นด้านล่าง stamina นะจะมีสถานะอยู่ สถานะ slow ให้วิ่งฮะ ให้วิ่งเพื่อแก้สถานะ slow ได้ เดี๋ยวตีก่อนนะ ขอตีก่อน ขอตีก่อน อย่าฮิว อย่าฮิว นี่ไง อันนี้ให้ตี เห็นนะ อันนี้2อันแรก อันนี้ ปิด อันนี้ปิด อันนี้ล่ะ อ่ะ เสร็จเลย มี4อันให้ตัด2อัน 3อัน เยี่ยมมาก สะพานซ่อมเสร็จแล้ว request ก็คือคำขอเนี่ย เสร็จไปอันหนึ่งละ แย่เลยนะ ฉันจะไปตรงสปริงแฮมเล็ตนะ <coughs> จะไปที่ท่าเรือ ได้เลยฮะ เดี๋ยวตามไป ขวางไอ้สลาม มันชื่ออะไรไม่รู้นะตรงนี้เนี่ย จำชื่อไม่ได้ละ สวัสดีเลยนะ เยี่ยมมาก แต่ว่าวันนี้มันเพิ่งแค่เริ่มต้น ไปทางทิศใต้นะ ไปทางท่าเรือ We need to force some stuff อ๋อไปหา ของนะ เฮ้ย เวลายังไม่ออกเลย นี่ fog box อยู่นี่ เนี่ย ต้องการกระจก 4 ชิ้น <coughs> ว่าไงเอ่ย Hamlet Center of Trade Hamlet Center of Trade เขาเรียกอะไร ศูนย์แลกเปลี่ยน ศูนย์กลางหมู่บ้าน ถ้าเรือจะมีของดีๆมาเสมอในแต่ละวันนะ สามารถ ซื้อได้นะครับ คำขอต่อไป หมู่บ้านนั้นต้องการกระจกนะ พวกขวดโหลที่อยู่ตรงชายหาด สามารถทำลายมันได้นะ ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ ถ้าได้เขาเรียกถ้าได้กระจกทั้งหมดที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็เอาใส่ใน ถังนั้นนะ ได้เลย มา สวัสดีครับ นี่ใครเอ่ย มิลาเบเล่เหรอ โอ้โห ชื่ออ่านยาก อ้าวสวัสดี การ์เด้นหน้าใหม่ อย่าลืมที่จะใส่ resource ลงใน fog box ล่ะ คำขอสำหรับ resource เนี่ย วัตถุดิบ นะสำคัญนะ ให้ใส่ตรงด้านนี้ ได้เลยฮะ อันนี้ใครเอ่ย บลาซิก้า คุณยายสมัยต้องการ อยากทำสะพานตรงที่นี่นะ เขากำลังตามหาแพงอยู่ นี่ฮะ แก้วฟาดก่อนเลย ฟาด ฟาด สวย นี่ อันนี้คือ Snow General Shop นะฮะ ร้านของ Snow นั่นเอง อ้าวสวัสดีคอนคอร์ด ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะ ให้มาหาได้ทุกเมื่อเลย ถ้านายจะซื้อของที่ต้องการ ส่วนใหญ่มันเป็นของตกแต่งฮะ ก็คือพวกหมวก พวกกระเป๋าอะไรกันเนี่ย แล้วมันก็มีนี่ มีวัตถุดิบด้วยสำหรับการซื้อ โอ้โห 5 เหรียญ 2 เหรียญ ผมมี 30 อ่ะทุกคน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้มีของครบแล้วนะฮะ ให้เอาไปใส่ตรงนี้ 2 3 กด Z นะฮะ ในการเติม เรียบร้อย ลาน่า ขอบคุณสำหรับคำขอนะทำงานได้ดีมาก เราทำงานด้วยกันเป็นทีมมากเลย ไม่เลวนะสำหรับการทำงานครั้งแรก ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เพิ่งเห็นว่าคอนคอร์ดก็มี เฮ้ย ลาน่ามี <coughs> สเปรางอกมาด้วย ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ไปยังเบลโร เดลลอตเนี่ยจะกินได้ว้าฮ่าฮ่าฮ่าขำเลยเหรอ ไหนไหนมาสิ สวัสดี อาม่า <coughs> เดี๋ยว อันนี้เนี่ยมันเป็นกระจก แต่มันจะมีสลามอยู่ข้างในด้วยฮะ นี่ไง นี่ไง อย่าฮิว อย่า นี่ ที่บางคนมีระบบ XP เนี่ย จะได้แบบหน้าตีพวกนี้หน่อย มันได้เพิ่ม XP นะครับ สวัสดี มาราชิโน่ ถอยไปเลยแล้วนะ Understand not that you understand นายไม่เข้าใจหรอก A little sore today ไม่เข้าใจแฮะ คอนคอร์ดกับฉันจะมาสู้กับลอดที่เบลเรา นายต้องอิจฉาแน่ๆ <laughs> กำลังอวดนะว่าได้ทำงานกับคอนคอร์ด ไปเลย มาราชิโน่ยุ่งอยู่ ไป เฮ้ย เก็บของก่อน เฮ้ย ไหนคุยสิ ว่าไง มาราชิโน่ ในสุดไหนก็ออกมาจาก โรงเรียนนั่นได้เหรอ ดีใจด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ อูนานเนี่ย เกือบ 30 นาทีแล้ว ทางนี้ โหเดี๋ยวตัด part ก่อนดีป่ะเนี่ย ฟูจิ นี่คนนี้คือฟูจินะ สวัสดี staying out of trouble <coughs> แน่นอน ไหนก็ตามกันนี่สมัย ส่งฉันมาที่ Summer Bar อ๋อ ไม่รู้ว่าทำไมให้ไปที่ Summer Bar นะ เขาหมายถึงว่าส่งฟูจิเนี่ยไป Summer Bar Say hi Liput for me ไปกันเถอะ นี่มันอวด คอนคอร์ดตลอดเลยเว้ย ไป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  เร่งไม่ได้ stamina น้อยอยู่แต่ต้องรอหลังๆนะหลังๆมันจะมี stamina ได้เยอะกว่านี้ มันดีฟูจิ ระวังตัวด้วย Take care of the hamlet เขาบอกให้ดูแลหมู่บ้านด้วยตอนที่ฉันไม่อยู่ เบโล add to your map เพิ่ม map เบโลเข้าไปในแผนที่ละTending to the kindergarten น่าจะพูดถึงพวก ก็คือให้จัดการมันซะ นะ But this shield in the grove will prevent the spore from touching you อ๋อได้โล่มา เขาบอกวิธีการใช้โล่นะ เอาไว้ป้องกันได้ C use offer hand อ๋อ กดตัว C นะ เพื่อใช้งาน ไอเทมลอง อ้าว เดี๋ยวปาล์มอยู่นี่เหรอ วิ่งราว ดูเหมือนว่านายจะ ทำได้ดีนะสำหรับนายมาทางนี้ I will check in with you later เดี๋ยวจะไปเช็ครอบๆให้ นี่ไง ให้จัดการไอ้นี่ได้เลยมา ยิง เอาไม่ยิงไง ไม่ยิงก็ตีสิครับ ไม่ยิงก็ เอ้ย มันสั่น มัน เอา นั่นไง อย่าสั่น อย่าสั่น อันนี้เป็นเพิ่ม stamina เองตีไม่ได้ ต้องมีเยอะนี้ โอ้ โอ้ จะตาย จะตาย เดี๋ยว กันได้ เฮ้ย stamina หมด การกาดให้ stamina ด้วย อ้อ กด C ค้างนะ กดแล้วก็กดลูกศรเพื่อกันรอบทิศได้ เจ้า เฮ้ย ปกติแล้วมานั่งกัน นี่ไงกันอะไรเรา ยังไงต่อเนี่ย คอมพีทแล้วด้วย นายคอนคอร์ดใช่ไหมยินดีที่รู้จักนะ แต่ว่าตอนนี้ Winterglad ปิดอยู่ ถ้าต้องการความช่วยเหลือก็มาที่นี่ได้ เสร็จแล้วราน่าเรียบร้อยว่ามาสิ น่าอยู่ที่นี่ก็ได้ so I guess that's count for something ฉันจะหาอะไรบางอย่างหน่อย คำขอเสร็จหมดแล้ว <laughs> เราถามว่านายทิ้งฉันไว้ที่นี่เหรอ ฉันไปถึงฉันยุ่งอยู่ นายสามารถ อะไรเนี่ย อ้าวโมโหเฉย Overwork myself ก็ให้ดูแลตัวเองด้วย เขาบอกว่าเขายุ่งอยู่นะสำหรับลาน่า น่าจะเสร็จ quest แล้วมั้งเนี่ย Wait until tomorrow อ่ะ หมด quest ของวันเรียบร้อย โอ้ กลับไปนอน เอาเดี๋ยวกลับไม่ได้ อ๋อ ปาล์มยังอยู่ที่นี่ นี่ไงนี่ให้หาปาล์มก่อน Tell the glad that I understand but I need a bit more time to arrange everything here เขาจะสำรวจที่นี่หน่อย ได้เลย อ๋อ นี่เทรง ชื่ออะไรเนี่ย ฉันมั่นใจนะว่าหมู่บ้านเนี่ยต้องการนาย หมายถึงปาล์มนะ อ๋อคอนคอร์ดดีใจที่เจอนายที่นี่ เดี๋ยวอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วไม่เห็น ฉันจะไปเจอนายที่บ้านใหม่ ไว้ค่อยคุยกันได้เลยฮะลุง ทางนี้มันออกได้ แต่มันมีมอนเยอะด้วย เก็บซะหน่อย เดี๋ยว นี่ไง ฮะตีไม่ได้ ฟาด3 ทีนะโอ้สโลอีกอะ เห็นนะวิ่งก่อนวิ่ง รถสโล เก็บของ เอาไปสแต็กไว้นะเดี๋ยวตอนหมู่บ้านต้องการของจะได้ไม่ต้องมาหา ตอนนี้ quest เสร็จหมดแล้วเนี่ย ถ้า quest เสร็จจะขึ้น done แบบนี้ แล้วมันก็จะเพิ่ม ตรงค่าสถานะด้านล่างได้ ทีนี้เนี่ย to 50 บาท เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้อ อันนี้ร้านอัปเกรดดีลนะฮะ 30 กับกระจก 10 อัน ไม่มี ไอ้นี่ใคร วิบเบอร์ บางครั้ง มาซันเน่ก็เอาดิว มาให้ฉัน ในวันที่ร้อน เฮ้ย อันนี้มัน center หรือเปล่า Spring Hamlet Gathering Dog กลับไปที่หมู่บ้าน เอ้ย ไม่ใช่ กลับไปที่ บ้าน นี่ไง อย่า ฟาร์มอะฟาร์มของ ตอนนี้เวลายังไม่เดิน โอเค กด A โอ้ ของเต็มแล้ว อันนี้คือกระเป๋านะ ถ้าของเต็มก็ต้องเลือกทิ้งของ เพราะนั้น น่าจะ กด M นะครับ เพื่อดูได้ว่า quest ของวันต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้มันขึ้นว่า wait until tomorrow ก็คือรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ เอ้ย ลุงให้มาอยู่ตรงนี้ได้ โห ดนตรีซึ้งอีกอะ <laughs> นี่นั่งฟังเพลงก็เพลินแล้วเนี่ย เพราะว่านายออกมาจาก โรงเรียนอนุบาลแล้ว ความจริงก็คือ you out there in the kindergarten ก็คือหมู่บ้านเนี่ย แฮมเล็ตเนี่ยต้องการให้นายออกมาอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงสำหรับเถาวัลย์นั่น ฉันจะดูแลมันอย่างดี ฟูจิก็ไปที่ Summer Bar แล้วนะ We cut off from Autumn Town ที่นี่คือ Spring Hamlet อันนั้นไป Summer Bar แล้วก็จะมี Autumn Town อีกที่หนึ่ง And on the top of that นายจะไม่ทิ้งพวกเราไปข้างหลังใช่ไหม ไม่ใช่แบบนั้น Wintergrad เนี่ยก็คือ Wintergrad นะครับไอที่เมื่อกี้ที่ไปไม่ได้นะ ต้องการความช่วยเหลือจากฉัน และฉันรู้ด้วยว่าฉันต้องไปที่นั่น อ๋อเหมือนปาล์มก็จะไปจากที่นี่ด้วย ชาวบ้านทุกคนต่างก็มีชีวิตที่นี่ และต้องการผู้คนที่แข็งแกร่งเหมือนนายนะ เพราะงั้นไงฉันถึงได้ Declaring อ๋อก็คือ เรียกให้เราเนี่ยมาเป็น Guardian นะครับของ Spring Hamlet ผมมึงงั้นเหรอ โอ้ดนตรีมันเพลินมากเลยอะ The Grove is Magical Place ที่ The Grove เนี่ยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วย เป็นสถานที่ที่พิเศษนะ ไม่ต้องกลัวไปเขาให้กำลังใจเรานะครับปาล์มเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องไปที่ Snow Glad เอ้ยใช่ไหมWinter Glad Snow <laughs> เลยเหรอ Winter Glad นะครับเขาก็เลยให้เราเนี่ยดูแลที่นี่เป็นแทนเขาไป ตอนนี้เนี่ยฉันก็ยังยืนยันในตัวเลือกของฉันอยู่นะ I want to take this journal เราสามารถเพลิดเพลินไปกับ เสียงของแม่น้ำได้ ได้ journal มา journal คือหนังสือบันทึกการเดินทาง เอาไว้เป็นตัวเพิ่ม achievement หรือตัวเพิ่มค่าสถานะได้ มันเยี่ยมไปเลย แต่นาย อะไรเนี่ยให้นอนเหรอ หมดวันนี้แหละ โอเคเข้านอนปุ๊บจบวันจบคลิปด้วยโอ้โหมาอัดมาเกือบ50นาที เนี่ย memory ตัวนี้เนี่ยนี่ฮะจะเพิ่มค่าสถานะอันนี้จะบวก max HP 2บวก Stamina Recharge ก็คือ Recharge Stamina เร็วขึ้นบวก1นะแต่ว่าลบ โชคนะ2 ส่วนของ Concord จะมีบวก1 Max HP บวก1 Stamina แล้วก็ Stamina Recharge ตรงนี้ดีมากเลย ยุดดิวนะครับจะเพิ่ม speed buff ใช้นี้แล้วกัน ต้องการ Stamina เยอะๆหน่อย ไหนซินี่ฮะ Stamina 3 อันละ นี่คือวิธีแรกในการได้ Stamina นะฮะ สวยเอ้ยเดี๋ยวฝากของก่อน เก็บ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 เนี่ย ต้นไม้กับก้อนหินจะไปรวมตรงนู้น โอ้ได้อันใหม่เลย ถึงกับแชะกันเลยทีเดียว ได้อะไรมาดูซิ อันนี้ช่องสำหรับใส่นะครับ ตอนนี้เราเปิดได้ช่องเดียวอยู่ ต้อง รอก่อน นี่ Full Charge Pick นะครับ จะสร้างคลื่นออกไป เอ้ย นี่ดีนะ เรานี้ก่อนดี อันนี้ดีกว่า ไอเนี่ยมันจะมี ผมรู้สึกว่ามันจะมี secret อยู่ เนี่ย ไอนี่ชาร์จปล่อยคลื่นนะ มันจะทำให้เราตีแรงขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าดีมาก โอเค Rest นะครับ ตึ๊บ นี่ request เราเสร็จ 3 อันเลยนะฮะ เพิ่ม level up รัวๆ วันพรุ่งนี้ฝนตก 2 ช่วงเช้า ช่วงบ่าย แดดออก 3 request และตอนนี้ ยินดีต้อนรับ เจ้าหลักน้อย ต้นอ่อนตัวน้อยเหรอ ความฝันในอนาคตนั้น อันตรายนะ ตอนนี้นายต้องเป็นแชมเปี้ยนแล้วแหละ ขอให้ปลอดภัย นะ โอเคฮะ จบสิ้นสำหรับ วันแรก โอ้โห ผมอัดไปนานมากเลยทุกคน ก็สำหรับ อะไรนะ ชื่อเกม Garden Story นะครับ โอเค Garden Story นะครับ part แรกขอจบไปตรงนี้ก่อน อาจจะยาวหน่อยนะ แต่ part อื่นผมคิดว่าอาจจะ สั้นลงหรืออาจจะยาวแต่ว่าตัดส่วนที่ฟาร์ม หรือว่าส่วนที่ไม่ใช่เนื้อเรื่อง หรือว่าส่วนที่ไม่สำคัญออกละกันนะ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างใช้เวลานานนะในการเล่นแต่ละวัน อย่างการเล่น Stardew อะ ทำฟาร์มทำอะไรพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างนาน อันนี้คือช่วงเริ่มนะครับทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างหนืดหน่อย โอเค ขอจบ Garden Story ไว้เพียงเท่านี้ หากชอบนะครับ กดไลค์ ไม่ชอบกด Dislike แล้วเจอกัน part ต่อไป